ผู้หญิงพอเวลามีความรักเขาจะแสดงสีหน้าอารมณ์และอาการยังไงครับ
ผู้หญิงเวลามีความรักจะแสดงสีหน้าอาการและอารมณ์อย่างไรเดี๋ยวผมจะลองถามข้างหน้าดูก่อนนะครับถ้าเกิดน้องมีความรักน้องจะแสดงสีหน้าอย่างไร แสดงสีหน้าหัวเราะดีใจมีแฟนแล้ว และน้องเราจะแสดงได้สีหน้าอย่างไร น้องแสดงสีหน้าเขินครับปิดปากเอาน้องคนที่สามเห็นไหมครับ คนนี้ก็เขิน สองในสามเวลามีความรักจะเขิน ไม่อยากบอกใครนะครับอาจจะพยายามไม่หนาอะไรเงี้ยนะตกลงถ้าเกิดน้องมีความรักน้องจะหัวเราะไหม น้องจะขำไหมหรือน้องจะเขิน
ไม่ครับ เขินครับ
เขินนะครับทำไมเขินล่ะ
อายครับ
อายเวลาเรามีความรักผู้หญิงเนี่ยเราอายแล้วเราจะกล้าจีบเขาไหม
กล้าครับ
อ้าวเอออายแต่สู้นะ โอเคแล้วเราจะหักห้ามความอายอย่างไร
ส่งจดหมายครับ
ส่งจดหมายอ๋อผมพยายามจะให้เห็นภาพบรรยากาศที่น่ารักน่ารักเพื่อเราจะได้นั่งมองว่าเวลาน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเขารักกันอย่าไปคิดว่าเขาจะไปคิดอะไรที่ไม่ดีนักเขาก็นั่งมองอะไรที่สนุกสนานเหมือนกันใช่ไหมน้องๆใช่ไหมบางทีเราก็มองกันแบบเท่านั้นเองบางทีมันอาจจะมีเรื่องมากกว่านั้นแต่ใจจริงแล้วเราก็ยังเรียนหนังสืออยู่เหมือนกันเนาะเราก็แค่อยากรู้เราไม่ได้อยากจะลองขนาดนั้นนะนึกออกไหมครับเออเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับน้องๆวัยรุ่นเขินนะถามน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขินคนนึงหัวเราะดีใจส่วนคนนั้นก็เขินสรุปว่าเวลาเขาจะรักกันมันเขินกันไหม มันเขินกันเพราะมันยังไม่ค่อยจะเคยใหม่ๆก็เขินต่อไปก็ชินจริงไหม เพราะฉะนั้นคำตอบสำหรับคุณหมอที่จะตอบน้องๆก็คือผู้หญิงเขาจะออกปฏิกิริยายังไงตอบมาไม่เป็นไรถ้ารักแล้วก็บอกรักเขาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับนะเวลาจะอะไรนะดักลอบต้องหมั่นกู้ใช่ไหมครับเจ้าชู้ต้องหมั่นเกี้ยวใช่ไหมครับ โอเครถเลี้ยวไปตรงไหนก็ต้องเลี้ยวใช่ไหมครับ โอเคครับขอให้มีความสุขทุกคนนะขอให้มีความรักจริงๆจังๆกันนะและเรียนหนังสือด้วยนะครับเวลารักแล้วเนาะจะได้ไม่ต้องเขินใครเพราะเรียนหนังสือแล้วมันเก่งขึ้นเรื่อยๆก็แสดงว่าความรักเราทำให้เราดีขึ้นจริงไหมครับนี่ก็คงเป็นคำถามและก็สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านช่วงนี้เป็นช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์นะครับเราตอบคำถามทุกคำถามซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่อยู่ที่นี่และคุณผู้ชมทางบ้านด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ